เอาไปทำสงครามกันทุกคน เดี๋ยวเพื่อนเรารออยู่อะไรข้างหน้าน่ะ เฮ้ย มันมาแล้วยิง อ้า ยิงมอนยิงมอนไอ้ตูดหมา
ให้ขึ้นมาก่อนเร็ว
จะไปไหนไอ้หนุ่มน้อย
เฮ้ยพี่กันตั้มจะข่อยด้วย
เฮ้ยได้เลยไอ้หนูไปก่อนเลย
กับกันเป๊ะ
เฮ้ยแกทำเพื่อนของฉันไปตายซะไอ้ตูด
เฮ้ยทุกคนนิวเคลียร์กำลังมาหนีเร็ว ไม่บอกกันแต่
เรารบสำเร็จแล้วดีจริงๆเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยยิงมันยิงอีกจะไปฆ่ามัน
เออ
ไม่สำคัญ
เออ
นี่แหละ ฉันจะฆ่ามันเองย่าเฮ้ยแก เอามันนี่ <laughs> ลงสู่ที่ของข้าเฮ้ยบอกมันตามมันไปเถอะย่า ฮะ
แยกย้ายกันดีกว่าไปกันเถอะ